สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมานั้นชนะการให้ทั้งปวง ก็ขอขอบคุณนะญาติมิตรสหายธรรมที่ได้ร่วมบริจาคอาหารแมวมาให้กับเรานะ2กระสอบก็ จัดการให้ตามวัตถุประสงค์ของญาติมิตรแล้วนะก็กระสอบนี้ก็เป็นสรัญพัฒน์เนาะท่านสรัญพัฒน์ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ได้จัดการตามวัตถุประสงค์ของท่านแล้ว ก็ขอบุญกุศลจงเกิดแก่ท่านนะขอรับสาธุสาธุ กระสอบนี้เรานะ2คนเนาะ บุญมั่นกับเราแบ่งกันคนละครึ่งนะโอเคได้จัดการตามวัตถุประสงค์แล้ว ก็สบายใจทั้งเราทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับมีความสุขด้วยกัน ก็แมวก็คงจะมีความสุขมาก เพราะว่ามีอาหารกินเราก็ได้พลอยอาศัยนิดหนึ่งเพราะว่า จะได้เอาเงินที่หาได้ไปทำส่วนอื่นเนาะก็โอเคขอบคุณมากเดี๋ยววันนี้แสดงธรรมให้ฟังในสภาวะธรรมที่เรียกว่าเป็น ทานที่มีผลมากให้พวกเราได้ฟังกันนะสักนิดหนึ่งนะ ก็ยกเข้าในหัวข้อธรรม สัก นิดหนึ่งเพื่อพวกเราจะได้เข้าใจแล้วก็กำหนดตามสภาวะธรรมที่เราจะได้กล่าวต่อไปนี้เนาะ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ว่าเรากล่าวว่าเจตนานี้เป็นตัวกรรม นะ คราวนี้เจตนาที่เป็นตัวกรรมเนี่ยมีหลายเจตนา เจตนา3เจตนา4เจตนา6ก็มี แยกออกไป เป็นเจตนาศีลเจตสิกศีลแยกออกไป คราวนี้เราจะกล่าวถึง เจตนาที่เป็นในส่วนของทาน ในทานเนี่ยจะยกเอาเจตนา3ขึ้นมาแสดงเพื่อประกอบใน ทานนั้น ในกุศลในอกุศลในบาปในบุญทั้งหลายเนี่ยจะยกเอาเจตนา4ขึ้นแสดงเพื่อ อธิบายถึงกรรมนั้นๆในวัฏฏะสงสารความเป็นไปที่ไม่มีสิ้นสุดในวัฏฏะสงสารนั้นจะกล่าวถึงเจตนา6เป็นตัวกรรมที่นำไปสู่วัฏฏะสงสาร ก็มีเจตนาหลายระดับชั้นที่จะต้องเข้าใจในสภาวะธรรมให้ถูกต้องเพื่อความกำหนด ที่ถูกต้อง ดังนั้นวันนี้เราจะอาศัยเหตุคือการได้กล่าวถึงทานเนี่ย ก็จะแสดงเจตนา3ในเรื่องของทานก่อนนะเป็นอานิสงส์ของทานก่อน ทานที่ให้แล้วมีผลมากจะต้องประกอบด้วยเจตนา3อย่างก็คือ 1. เจตนาก่อนให้บริสุทธิ์ มีใจที่บริสุทธิ์ก่อนจะให้ มีใจที่ยินดีอิ่มเอิบในขณะที่กำลังให้ มีใจที่อิ่มเอิบมีความสุขที่เกิดตามมาจากการให้นั้นเรียกว่าเป็น เจตนาที่3ก็คือเจตนาหลังให้ บริสุทธิ์ทั้ง3ลักษณะนี้ทานนั้นจะมีผลเลิศ สภาวะที่2ก็คือ ทรัพย์ที่นำมาให้เป็นวัตถุทานนั้นบริสุทธิ์ก็คือทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ได้คดโกงใครมาไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ไปจี้ปล้นไปชิงใครมาถือว่าทรัพย์นั้นบริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์ ก็จะมีผลเลิศนี่เป็นส่วนประกอบที่2นะส่วนประกอบที่3นี่ก็คือ ผู้รับมีคุณมาก ทานนั้นก็มีผลมากเป็นไปตามภาวะของผู้รับนั้นๆ ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานก็มีคุณน้อยกว่าให้กับมนุษย์ผู้ทุศีล มนุษย์ผู้ทุศีลก็มีคุณน้อยกว่ามนุษย์ผู้มีศีล มนุษย์ผู้มีศีลก็มีคุณน้อยกว่าพระ สงฆ์สาวกที่เป็นสมมุติสงฆ์ก็คือภิกษุลูกชาวบ้านหลานชาวเมืองที่เข้าไปบวชเนี่ย ได้สมมุติเป็นสมมุติภิกษุสงฆ์การให้ทานก็มีผลมาก สมมุติที่เป็นภิกษุสงฆ์เหล่านี้ ก็มีผลน้อยกว่าการให้ทานกับพระ โสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็ไล่เรียงกันไปตามคุณของผู้รับอย่างนี้ ในพระอนาคามีพระอรหันต์ที่มีคุณมากก็คือขณะที่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติการให้ทานกับท่านก็จะมีคุณมากขึ้นไปอีก แล้วก็การให้ทานที่มีคุณมากที่สุดก็คือถวายแด่พระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีคุณมากที่สุด นะอย่างนี้นะ ก็มีคุณลักษณะแตกต่างกันไปตามลักษณะอย่างนี้ คราวนี้ในสถานะของพวกเรา ทานที่ทำแล้วมีผลมาก ทานที่ทำ ครั้งเดียวให้ผล หลายครั้งหลายร้อยครั้งหลายพันครั้ง มีอยู่นะเดี๋ยวจะแสดงให้ฟังว่าทำบุญครั้งเดียวทำไมได้ผลเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งได้ เราจะอุปมากับเมล็ดข้าวเปลือกให้ฟังก่อนนะเมล็ดข้าวเปลือกหนึ่งเมล็ดเนี่ย เมื่อมันตกลงสู่ผืนนาได้น้ำได้ที่อันเป็นสัปปายะของเมล็ดข้าวเปลือกนั้นเขาก็จะงอกออก หลังจากนั้นเขาก็จะแตกเป็นกอเป็นต้นที่2ที่3ที่4ที่5เป็นกอหนึ่งขึ้นมา หลังจากเมื่อเขาได้บริบูรณ์แล้วเขาก็จะแตกออกมาเป็นรวงต้นละรวงต้นละรวงต้นละรวง ในหนึ่งรวงต่อต้นนั้นก็จะมีเมล็ดอีกมากมายที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าเป็นอุปมาว่า ทานที่ทำครั้งเดียวบุญกุศลที่เราทำครั้งเดียวให้ผลมากเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้ง นะเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำยังไงนะ ก็คือการที่เรามีจิตเข้าไปยินดีในทานนั้นที่เราได้กระทำแล้วในครั้งนั้น ครั้งใดครั้งหนึ่งที่เรา ระลึกได้เนี่ยเราก็ระลึกขึ้นมาถึงบุญกุศลนั้นก็มีความปีติมีความอิ่มใจมีความสุขใจอยู่กับบุญกุศลนั้น แล้วเจตสิกที่เป็นกุศลก็จะเกิดขึ้นในระหว่างที่เรานึกถึงนั้นนะบาปอกุศลจะไม่เกิด บุญกุศลที่เกิดจากการระลึกถึงนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่คือลักษณะของเมล็ดข้าวเปลือกที่แตกกอแล้วก็ แตกออกเป็นรวงเป็นรวงเป็นเมล็ดมากๆมากๆมากๆเนี่ยเขาเกิดจากเจตสิกนั้นที่เกิดแตกออกเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเป็นตัวกุศลตัวกุศลตัวกุศลล้วนๆเขาจะมากเป็นทวีคูณ นี่เขาเรียกว่าการทำบุญครั้งหนึ่ง ให้ผลหลายร้อยครั้ง เมื่อเราระลึกถึงบ่อยๆบุญนั้นจะเป็นปัจจุบันจิต นะเป็นปัจจุบันจิตฟังให้ดี เป็นขณะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันบุญนั้นเขาจะ เข้ามาให้ผลกับเรา เร็วขึ้นเมื่อเขาพัฒนาเป็นปัจจุบันจิตคือเราระลึกถึงบ่อยๆระลึกถึงบุญระลึกถึงอยู่บ่อยๆบ่อยๆทุกวันทุกวันกุศลจิตมันจะเกิด ในระหว่างที่กุศลจิตเกิดในแต่ละขณะเนี่ยบาปอกุศลจะไม่อาจแทรกเข้ามาได้เรียกว่าอุปปีฬกกรรม กรรมดีก็จะเบียดกรรมชั่วให้ตกไปเรียกว่าเป็นอุปปีฬกกรรมนะลักษณะของอุปปีฬกกรรมก็คือกรรมดีเบียดกรรมชั่วกรรมชั่วเบียดกรรมดีระหว่างที่มีความสุขอยู่ก็ทุกข์ขึ้นมาทันทีเรียกว่ากรรมชั่วเบียดกรรมดีแต่เราระลึกอยู่แต่กรรมดีตลอด ระลึกถึงแต่กุศลตลอดกรรมดีนั้นจะเบียดกรรมชั่วนะความชั่วต่างๆที่เราได้ อาจจะตกต่ำต้อยต่ำอะไรก็แล้วแต่ก็จะถูกเบียดด้วยกุศลกรรมนั้นก็คือใช้ การระลึกให้แนบอยู่กับบุญกุศลที่เราได้กระทำนั้น ก็ระลึกอยู่ตลอดเวลาบุญกุศลนั้นเรียกว่าเป็นอุปปีฬกกรรมที่เป็นส่วนกุศลจะเบียดความชั่วความตกต่ำ ความชั่วร้ายต่างๆให้ ไม่อาจส่งผลได้ในขณะจิตนั้นๆ ดังนั้นทิฏฐเวทนิยะ เป็นกรรมที่เกิดจากจิตดวงที่หนึ่ง เป็นปัจจุบันจิตจะให้ผลแรง จะส่งผลในวันนี้พรุ่งนี้ชาตินี้ เรียกว่าเป็น ปัจจุบันขณะจิตนั้นเป็นทิฏฐเวทนิยกรรม นะฟังให้ดีนะ แล้วลำดับต่อไปกรรมที่เกิดจากจิตดวงที่7จึงจะตามส่งผลในชาติหน้านั้น ลำดับต่อไปอปราประเวทนิยกรรมก็คือกรรมที่เป็นกุศลส่วนนี้ก็จะ เป็นกรรมที่เกิดจากจิตดวงที่2 3 4 5 6เป็นขณะจิตนั้น จะตามส่งผลในชาติที่3เป็นต้นไปเรียกว่าอปราประเวทนิยกรรมนี้เป็นขณะจิตทั้ง7ดวงที่จะเกิดขึ้น ในขณะที่เราคิดในขณะที่เราทำในทุกๆคำที่เราพูดจะประกอบด้วยจิต7ดวงเป็นก้อนกรรมแต่ละเมล็ดเหมือนเมล็ดข้าวเปลือกเช่นเดียวกันนะ ขณะที่คิดขณะหนึ่งขณะที่ทำขณะหนึ่งขณะที่พูดขณะหนึ่ง จะเป็นหนึ่งชวนจิตหนึ่งขณะมีจิตเกิดขึ้น7ดวง แล้วก็เป็นเหมือนเมล็ดข้าวเปลือกที่ รอนำส่งผลให้เราได้ต้องไปรับกรรมนั้นๆนั้นๆก็ขอให้กำหนดแต่เป็นกรรมดีอย่างเดียวนะกรรมชั่วอย่าไประลึกถึง นะใครที่ทำบาปทำอกุศลทำความชั่วไว้เนี่ยอย่าไประลึกถึงกรรมชั่วนั้นๆโดยเด็ดขาดรู้ว่าทำกรรมนั้นเป็น เครื่องเตือนสติแต่อย่าไประลึกถึงแล้วก็ไปมีจิตหดหู่อยู่กับกรรมนั้นกรรมนั้นจะตามมาส่งผล พอเราไประลึกถึงเขาบ่อยๆเขาจะเป็นปัจจุบันจิตเขาจะตามเข้ามาเป็นอุปปีฬกกรรมเข้ามาเบียดเบียนได้ ก็ระลึกถึงแต่บุญกุศลนะนึกถึงแต่บุญกุศลทุกวันทุกเวลาทุกวันทุกเวลาเขาจะเป็นเครื่องทำให้จิตเราผ่องใสแล้วก็สิ่งดีๆจะเกิดตามมาจากความคิดนี้ ก็ นำไปฝึกเอานะนำไปฝึกเอาสำหรับพวกเราทุกๆคนเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้เก็บผักไปส่งตลาดก่อนนะเป็นหน้าที่ประจำ ก็ ขอยินดีนะขอยินดีกับพวกเราที่ได้มาพบกันในชาตินี้เนาะได้พบกันในสภาวะแห่งการแสดงธรรม ที่ประเสริฐเลิศเลอนี้ นะ ตั้งใจตั้งใจเถอะ ทางนี้ไม่ผิดหรอกที่เราได้พูดเนี่ย ไม่ผิดเลยในการสร้างบุญสร้างกุศลได้ทำมาร่วมกันแล้วมาพบกันสาธุสาธุขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจมีความปลื้มปิติอิ่มเอิบในพระธรรมคำสอนนี้ ทุกทิพาราติการแม้ในยามหลับแม้ในยามตื่น มีดวงตาอันปราศจากธุลีได้เข้าถึงอริยมรรคอริยผลในชั้นพระโสดาบันเป็นเบื้องต้น โสตาปัตติยังคธรรมพวกเราพึงตั้งความปรารถนาในความเป็นพระโสดาบันนั้นสาธุสาธุ